สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แวะชมแวะชิมแวะเที่ยวนะครับ พามาแวะชิมกาแฟอยู่ที่ สวนกงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันและไปชิมกาแฟกันนะครับ ไปกันครับ อันนี้เราก็เข้ามาภายในร้านแล้วนะครับ ร่มรื่นมากครับ มีเพลงฟังชิลๆ โหมุมนั่งสวยๆเลยนะครับ ร่มรื่นมาก ข้างในก็จะเป็น ป่า สวนหมากนะครับ แล้วก็มี ต้นผลไม้ มีมังคุด ค่อนข้างจัดสวนไว้ร่มรื่นมากนะครับ แต่ที่นี่จะเป็นสวนหมากเก่า แล้วก็ ประยุกต์มาเป็นร้านกาแฟ โอ้ปลาแรดเผือกนะครับ มีน้ำตก ตกแต่งไปด้วยพันไม้เยอะนะครับร่มรื่นมาก แต่ละมุม มีมุม private ต่างๆ น่านั่งนะครับ แต่ละมุม มีหลูบาร์อยู่ด้านบนด้วย จัดไว้หลายมุมนะครับ มุมนั่งเล่น สวยนะครับร่มรื่นมาก ตรงตัวนะครับแต่ละมุม ค่อนข้างชิลมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับมานั่ง ดื่มกาแฟ นั่งทำงานชิลๆร่มรื่นมาก โอ้มุมนี้ก็สวยนะครับ ชอบจังเลยมุมนี้ ชิลมากนะครับมุมนี้ ดีจังเลย ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบาร์น้ำกันไปสั่งเครื่องดื่มกันครับ เข้าไปดูในร้านกันนะครับ ว้าว มีให้เขียนคอมเมนต์ไว้แล้วก็เขียน ข้อความต่างๆไว้นะครับ เข้ามาในร้านค่อนข้างอบอุ่นนะครับ มีเมนูอาหาร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนภายในร้านนะครับที่เป็นโซนห้องแอร์ ไว้รองรับลูกค้านะครับ โซนข้างในนี้ก็ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็สวยมากนะครับจัดร้านไว้สวยมาก นี่นะครับโซนด้านใน มีโต๊ะนั่งหลายโต๊ะไว้รับประทานอาหารกันนะครับ อบอุ่นนะครับภายในร้าน ชอบมากเลย ครับเราดูโซนในร้านกันที่เป็นห้องแอร์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างนอกกันนะครับ ที่เป็นโซนทางด้านหลังร้านที่เป็น terrace ยื่นออกไปนะครับ ไปดูกันครับ เป็นมุม relax ชิลๆสวยๆเลยนะครับนั่งชมน้ำชมปลา โอ้โหชอบมากเลยครับปลาลาดเผือกเยอะมาก ชิลมากเลยครับ เข้ามาด้านหลังร้านก็จะเป็นเทอร์เรสยื่นออกมาเป็น มุมๆนะครับแต่ละมุมแต่ละมุมไว้ให้นั่งเล่น จัดไว้แต่ละมุมค่อนข้างเต็มพื้นที่และก็สวยนะครับ ได้บรรยากาศของแต่ละมุม นี่นะครับของผมสั่งมาแล้วนะครับเป็น โกโก้ปั่นนะครับเดี๋ยวเรามาชิมดูกัน เข้มข้นอร่อยมากเลยนะครับ โหสดชื่นเลย ฟินกับบรรยากาศด้วยนะครับ ธรรมชาติมากๆ พื้นเดิมเก่าก็น่าจะเป็นสวนหมากเนาะสวนหมากก็ เป็น สวนผสมเนาะเป็นต้นหมากกับต้นมังคุดเนาะ แล้วเจ้าของก็มา ทำเป็นร้านกาแฟ ร่มรื่นมากเลยครับ
ไปตั้งกล้องเลยดิ
นี่นะครับในร่องหมาก มีเปลให้นอนชิลๆด้วยนะครับ ฟินมากเลย โหปลาแรดตัวใหญ่มาก โหดีมากเลยครับร่มรื่น อยู่ในสวน เงียบเงียบชิลๆฟังเสียงธรรมชาติดูปลานะครับ โอ้ อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาชิมกันนะครับเดี๋ยวให้ดู มาดู อันนี้คือ
อันนี้โทสน้ำผึ้ง
โทสต์น้ำผึ้งนะครับ
แล้วก็ช็อกโกแลต
แล้วก็ไอศกรีมช็อกโกแลต น่าทานน่าทาน ไฮไลท์เลยนะเนี่ย โทสต์น้ำผึ้ง โอ้ ขอมูดด้วย กล้วยหอม หอมน้ำผึ้งมาก ช็อกโกแลตก็อร่อย ขอกีวีหนึ่งชิ้น ตัดเลี่ยนได้ดีเข้ากันมากเลย เยี่ยมเลยชอบ มีเปลนะไว้สำหรับนั่งเล่นรีแลกซ์เวลากินอิ่มแล้วเราก็นั่งชิลๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ กับอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับแวะชมแวะชิมแวะเที่ยวนะครับแฟนเพจแล้วก็ YouTube แวะชมแวะชิมแวะเที่ยวนะครับ Channel นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ